อร่อยเวอร์
อร่อยแล้วมันยังไงก่อน
พี่แอมชอบอะไรมากที่สุดครับใน Thammachart Seafood
ชอบชอบชอบความ เอาใส่อะไรอ่ะ
เขาแบบ ใส่ปุ๊บอ่ะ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 เฮ้ยอันนี้น่าใช่แน่เลย
ปลาร้า
ไม่ปกติชอบกินอะไร
ชอบกินสิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seafood Therapy นะคะ กับอิหร่านคนดีคนเดิม วันนี้อิหร่านอยากพาเพื่อนทุกคนเนี่ยมาที่ออฟฟิศ Thammachart Seafood กันนะ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมกับพี่ๆน้องๆในออฟฟิศกันค่ะ ตามมากันเลยจ้า มาพบกับคนแรกกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเจ๊บอยค่ะ
เรามาพบกับคนต่อไปกันเลยนะ
แอมมารีค่ะ
แต่คนสุดท้ายของเราสุดหล่อค่ะ
ใจแอนครับเป็นในส่วนของทีม HR ครับ
กติกาในการเล่นเกมคำต้องห้าม ห้ามพูดคำที่อยู่บนหน้าผากเรา แต่ต้องพยายามทำให้แต่ละคนที่ร่วมเล่นเกมด้วย พูดคำที่อยู่บนหน้าผากเพื่อน หากเราพูดคำที่อยู่บนหน้าผากเราเมื่อไหร่ จะต้องถูกคัดออกจนเหลือผู้ชนะคนสุดท้าย หากหมดเวลาแล้วและยังไม่มีผู้ชนะ ให้ทายคำที่อยู่บนหน้าผากเรา ทายถูกรับคะแนนพิเศษไปเลย
พร้อมแล้วเนาะ อ่ะเราได้กินข้าวหรือยังคนเนี้ย
ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ
แล้วไม่รู้สึกอะไรหรอ
อ่ะ
ไม่
เอา
ชอบกินอะไรใจแอน
กิน
ของธรรมชาติชอบกินอะไรมากที่สุด
เออ
อ๋อต้องของธรรมชาติด้วย
ใช่
ใช่
ชอบอะไรมากที่สุด
โชยุ
เอ้า
เอาทำไมชอบกินโชยุมันคือน้ำจิ้มเด้อ
ใช่ก็อร่อยที่สุด
เอาเหรอเอาอาหารที่เป็นแบบเป็นโปรตีนเป็นอะไรอย่างนี้ คุณที่ชอบทานอะไรคะ เนี่ยต้องพูดค่ะไม่งั้นจะไม่ได้ค่ะโดนทำโทษแน่ๆ
ชอบกินหมู
หมูเราไม่ได้ขายเราไม่ได้ขายหมู
ไม่ได้ทำไม่ ขาย
เออชอบกินผักค่ะ
ทำไมถ้าขายอะไร
ชอบกินผักเหรอ
อืมชอบกินผักเยอะๆเออ
เพราะว่ามันถูกแหละ
ถูกและดี ไม่เลิศเลยอะคำเนี้ย
ไม่เราเนี่ยคือปกติก็ต้องกินแล้วปะ
นะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่หิว
ขายได้อันดับหนึ่งของเราคืออะไรก่อนลูก HR เราต้องรู้
ปลาปลา
ซีฟู้ดเหรอไม่ใช่ต้องคำเดียวด้วยใช่ปะพอยเนี่ยพยายามจะแบบว่าเราขายอะไรประมาณหนึ่งด้วยใช่ไหมเออหอยอะ
ผิด
ตอนนี้ซูชิของเรามันดียังไงลูก
ก็ดีอ่ะ ดี
มันดียังไง
ดียังไงซูชิเราเนี่ย
ดีแล้วแบบอร่อยเวอร์
อร่อยแล้วมันยังไงก่อน
แต่เพราะว่าแซลมอนของเราอ่ะ
เออ
อร่อยจริงอร่อยจริงแล้วแบบ
หวานเพราะว่าอะไร
มัน
เราไม่ได้แช่แข็งใช่ไหมคะ
ใช่
ปลาเรานำเข้ามาเป็นยังไงคะ
เป็นตู้ตู้
ตัวอะไรล่ะปลาเรามาเป็นมาจากเครื่องบินจ้าเรามาจาก
เออ
เออเขาเรียก
เออ
เครื่องบินเลย
air freight นะคะ
พี่แอมชอบอะไรมากที่สุดครับใน Thammachart Seafood
ชอบชอบชอบความ
ให้พี่บอยถามก่อน
พี่ถามว่า
พี่ก็ถามว่า
พี่ก็ถามว่า วิ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ออกอ่ะพี่บอยไปกินอะไรมาเมื่อเที่ยง
ใช่
กินอะไรมาเมื่อเที่ยงเหรอ กินก๋วยเตี๋ยว
แล้วเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเหรอเมื่อวานกินอะไรวะเมื่อวานฉันกินอะไรไม่รู้อะ
แล้วพรุ่งนี้คิดว่าจะกินอะไรครับ
พรุ่งนี้คิดว่าจะกินอะไรพรุ่งนี้กิน
กินผู้ชาย
อุ้ย
ออกไม่ได้
ไม่ได้นะกินประจำชอบกินแซลมอนไหมใจแอน
พี่บอยถาม ชอบครับชอบ
ชอบกินแบบไหน
ชอบกินแบบ
แช่แข็ง
สุกๆครับ
สุกๆเหรอ
ใช่
ชอบแบบไม่ชอบดิบเหรอทำไมปลาเราไอ้นี่นะปลาเราสดเวอร์
ชอบแบบแซลมอนแช่แข็งหรือสดอะ
เออ
ชอบสด
อะไรกลางวันเหรอมันต้องเป็นแบบ product ของเราเนี่ยแหละของทำบ้านธรรมชาติ
มัน low GI อะ
ข้าว
นี่คือแบบอวยสุดมาก แหมเออทำอะไรก็ง่ายมากอะไรอย่างงี้
จริงแล้วของเรากินง่าย
เออ เออ
เอาอะไรไปทำก็ง่าย
เพราะของเราอะสดแล้วอะไรลูก
สะอาดเวอร์ดีพร้อมเวอร์ใช่ไหมครับคุณยี่
เออ เออ ใช่แล้วเราทำยังไงทุกวันเลย
เราก็ทำความสะอาดทุกวัน อืม ทำความสะอาดทุกวัน
เออ
แบบเก๋ๆเนาะแอม
ของเรามันใหม่สดและดี
จริง
เออเออ
พร้อมทานใช่ไหมใจแอน
ใช่ครับใช่
ไม่ปกติชอบกินอะไร
ชอบกินสิ่ง โอเค
เอาจริงๆ
ดูก่อน
strategy ปีนี้คือเรายังไงลูกทุกอย่างมันต้องยังไงคะ
เติบโต
ดี perfect
เออแล้วมันทำยังไงมันจะต้องแบบว่าสะดวก แล้วยังไงคะ
รวดเร็ว
ไก่แล้วมึงไก่แล้วโดนแล้ว
และ
และมีความพร้อมเพรียง
นี่ครับแบบ
สดใหม่ใช่ไหมสดใหม่
ไม่มีความพร้อมเพรียงเลยอะเพียงเลยอะเพียงเลยอะเพียงเลยอะ
สดใหม่ ใหม่ใหม่ใหม่
แต่พูดถึงเดี๋ยวนี้คนก็แบบมองหาอะไรที่มันสะดวกแล้วก็ง่ายเนอะเจ๊แอมเนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรสำหรับพี่แอมที่ง่ายที่สุด กินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยคือชอบกินอะไรของเราที่รู้สึกว่าง่ายมาก
ไส้กรอก ไส้กรอกแซลมอนของเราดี
แต่เพราะอะไรมันถึงชอบ
มันง่ายไหม มันง่าย
กูไม่น่าหลงกลเลย
อะไรอ่ะไม่มีครูเลยอ่ะ
ไม่มีใครถามคุณยี่เลย
โอ้
ฉันพูดเมื่อกี้แบบเยอะมากเมื่อกี้
ยากอ่ะ
อ๋อมันไม่ได้อะอะไรอ่ะสดสะอาดง่าย
ต่อจากอันนี้เลย
อุ้ยสะอาดสะอาด
ถูกต้องเมื่อกี้
สะอาดใช่ไหม
ง่าย
เพราะว่าเราสวยใช่ไหมคุณยี่
ใช่ไหมคะ
เราสวย
ไม่เอาเรื่องจริงๆแล้วอะ ไอสิ่งที่พี่เจ๊บอยชอบมากอีกอย่างหนึ่งอะ ส้มตำอะไรลูก
อืม
อันนี้รู้เลยรู้เลย รู้เลย
ส้มตำต้องกินกับข้าวเหนียว
ปลาร้าใช่ไหมปลาร้า
ไม่กินขนมจีน
แล้วใส่อะไรปกติ
อ๋อไม่ส้มตำใส่อะไรชอบอะที่ชอบ
ส้มตำเหรออ่ะลูกหน้า ส้มตำเหรอส้มตำก็ใส่มะละกอ
เออใส่มะละกอแล้วใส่อะไรอีกลูกที่เป็นซีฟู้ดอะ
ให้มันแซ่บๆ
แซ่บๆเหรอ เว้ยอันนี้น่าใช่แน่เลย
ปลาร้าปลาร้า
ไม่ลาดีกว่าเพราะว่า
เอาใส่อะไรอ่ะ
ใส่ปุ๊อ่ะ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 เว้ยอันนี้น่าใช่แน่เลย
ปลาร้า
ตอนแรกคิดว่าอะไรนะตอนแรกคิดว่าเป็นหอย
ปลา อ๋อเดี๋ยว
เออหอยดองแน่เลย
โปรโมชั่นของเราล่าสุดนี้มีอะไรบ้างครับพี่แอม
หูเยอะมากเลยโปรของเราเนี่ยค่ะ
แล้วปกติเรามีซูชิอะเวลาเราขายซูชิขายนู่นขายนี่เราแถมอะไรให้ลูกค้าลูก
ตะเกียบค่ะ
เออแล้วเราฟรีไหม
รู้เลยว่าอะไรอ่ะ มื้อเย็นวันนี้กินอะไรคะเจ๊แอน
กินแซลมอนนี่แหละ
แซลมอน
เออไม่แต่ถ้าหากว่ากินแซลมอนเนี่ยมันต้องกินตอนที่มันแบบร้อนๆได้ไหมลูก คือบางคนเขาชอบกินแซลมอนแบบย่างแล้วมันร้อนๆเนาะใช่ไหมหรือหนูชอบกินแบบไหนลูก
แต่คุณค่ามันจะไม่ได้เยอะชอบสุกๆ
ชอบกินสุก
อ่า
เหรอ
เออ
ใช่
ๆสดสะอาดสวยเวอร์เพราะว่าแซลมอนเราเนื้อมันสวยเวอร์ เนื้อเรียงกันสวย
เราคือตกรอบไงตกรอบก่อนเพื่อนเลยอ่ะส่วนมากคนสวย
คนสวย
คนสวยตกรอบ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
คุณยี่ระเบิดตัวเองเลย
เปิดจะหลุดออกมาได้เห็นไหม
พี่แอมน่าจะรู้แล้วคำบนหัว
แล้วของแอนอะไร
บอกไม่ได้
เออ
เร็วๆพี่แอมตอบมาเหอะ
ไม่ได้เขายังไม่ให้หมดเวลา ฟรี
โอ้ยถูกของพี่แอน
ใหม่
ไม่ผิดค่ะ
อ้ายเย็นเดี๋ยวไปดูคะแนนกันเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ Seafood Therapy กับอิหร่านกาเทมี่เดวิสแล้วก็เพื่อนๆทุกคนของ Thammachart Seafood ก็ขอลากันไปก่อน บอกว่าวันนี้จริงๆแล้วเราอ่ะเป็นช่อง Seafood Therapy ที่ให้ความรู้สาระนานามากมายเป็น Entertainment
ใช่
แต่เน้นไปทาง Entertainment
ตลกมากกว่าบ้าบอ
ไม่เขาสวย เน้นสวยมากกว่านะ ยังไงก็ถ้าชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
กูโดนแน่เลยเนี่ย
แอน
TikTok
เจบอย เจบอย
พี่ซีมาช่วยเลย
เร็วๆเลยเจบอย คนแพ้เนี่ยเห็นไหม
คำว่าอะไรอ่ะ
การบ้านฟรี
เอาจอย
ตายห่าละ
เอา
เอา
ไม่ได้ละ